ก็สวัสดีครับ ก็คลิปนี้ครับอยู่กับ เทศกาลฤดูร้อนนะครับ กับด่าน เต่าลาวานะครับ ก็ สัตว์เลี้ยงนะครับ ก็จะแนะนำเป็นเกนบุเหมือนเดิมนะครับ แล้วก็อาวุธก็น่าจะเป็น ดาบเรชโดนะครับ แต่วันนี้ที่ผมเล่นเจ้า ราชาเดโชกับ ปืนกีตาร์ไฟฟ้านะครับ ก็เพราะว่ารีด damage แล้วก็รีบจบนะครับ เพราะว่าด่านนี้เล่นค่อนข้างถือว่ายากไหมก็ไม่ได้ยากมากครับ ถ้าเรามีเพื่อนโหดๆนะ แต่ถ้าเพื่อนเราไม่โหดนะ ถือว่ายากใช้ได้ แล้วก็ตัวสัตว์ ตัวบอสอ่ะ มันจะเผาเรานะครับ เราไม่มี มันไม่มีตัวภูมิคุ้มกันนะครับ มันไม่ทำงานนะครับ ก็ เล่นยากสักหน่อยครับยิ่งบอสกวนตีนนะครับ กวนบาทานะครับ มันก็จะมี buff พวกโล่หรืออะไรนะครับ หรือ buff ลด damage นะครับ เนี่ยอย่าง buff สะท้อนนะครับ เนี่ย เจ็บนะครับเนี่ย แล้วก็ เหตุผลที่พาเตโชมานะครับ ในกรณีที่เรา ยิงไม่ได้ครับ อย่างเช่นติดโล่นะครับ ตัว skill ของ ราชาเดโชนะครับ มันทะลุโล่ barrier ด้วยนะครับ เหมือนเคียวเลยนะครับ ก็ลืมบอกไปนะครับลืมนึกด้วย ต้องขอไปจริงๆครับสำหรับ เทคนิคนี้นะครับ น่าจะจบละเนี่ยจบละ เดี๋ยวขอลองพาแบบนี้แล้วกันนะครับ เนี่ย พอไหม พอว่ะ คือพอกดหมดเลยนะครับเนี่ย เราอัดเลยนะครับ น่าจะแตกนะ จริงๆด้วยนะครับ ก็ไม่ได้ยากนะครับ ไม่ได้ยาก แต่สำหรับผู้เล่นมือใหม่อ่ะ บอกเลยครับด่านนี้ยากนะครับ ด่านที่ยากที่สุดก็น่าจะเป็นโบกุนะครับ ก็อย่างที่เห็นนะครับ เนี่ยวันสิ้นโลกอ่ะเมื่อวานนะ คือแบบ damage แต่ละนัดนะครับ 4-5 แสน โคตรจะแรงเลยนะครับ อีกรอบนะครับ ก็ ขึ้นอยู่กับดวงด้วยนะครับ แล้วแต่ buff ของบอสนะครับ ถ้า บอส buff กวนนะครับ มันก็จะเล่นยากนะครับ แต่ถ้า buff ไม่กวนนะครับ อาจจะจบเร็วนะครับ แล้วก็อยู่ที่ตัวเราด้วยครับว่ามี damage เพียงพอไหม คืนนี้ผมกับมิวน่าจะต้องอยู่ห้องด้วยกันนะครับ ไม่งั้นเพื่อนๆน่าจะไม่ผ่านนะ บอกเลยอ่ะ คือต้องมีตัวแบกอย่างน้อย2คนนะครับ ก็กด rate แล้วก็กดผ่านเลยนะครับ ถามว่าดีไหมไฟเผามันก็ดีแหละ เราจะได้ rate มากขึ้นนะครับ เนี่ยเดี๋ยวผมกดให้หมดเลยนะครับ เสียดายว่าไฟเผาเรา ไม่ได้ rate นะ โอเคครับ เนี่ยต้องเป็นเตโชนะครับ มันจะเล่นง่ายนะครับ เราก็ลืมนึกไปนะ จริงๆเราเล่นเคียว โอ้โห ดูครับอีก2หน่วยครับ ไม่เป็นไร กดภาพเลยนะครับ เนี่ย แล้วก็แบบนี้นะครับ เราจะไม่กดของม้านะครับ ไม่จำเป็นนะครับ ยังไงถ้าเรากดม้านะครับ เราจะเสียไอเทมอย่างเจ้า กิลสัตว์เลี้ยงแล้วก็ไอเทมจู่โจมนะครับ เห็นไหม ตีเข้านะครับ แต่ไม่แรงครับ เพราะว่าเรา <laughs> ไม่ได้กด skill ของม้านะครับ ก็ถือว่าค่อนข้างดีอยู่นะ ตอบโจทย์อยู่ อาจจะไม่ดี 100% นะครับ แต่ถ้าเราได้กดม้าด้วย แล้วก็กด skill ของ ราชาเดโชด้วยครับ มันก็จะยิ่งทะลุแล้วก็ยิ่งแรงขึ้นนะครับ ก็น่าจะจบแล้วนะ ถ้าเขาพาแล้วแตกนะ ถ้าไม่แตกเราก็ยิงอีกนิดหน่อยครับ ก็น่าจะแตกแล้ว รู้สึกว่า skill ของพยัคฆ์นะครับ พยัคฆ์เกราะ ก็รู้สึกว่าหลังๆนี้ก็น่าจะแรงแล้วลงดันอ่ะ เพราะว่ามันเพิ่มความเสียหาย 25% นะครับ ก็ถามว่ากับ ความเสียหาย critical พอๆกันไหมก็ใกล้เคียงกันนะครับ ก็เรียบร้อยครับ ก็ไม่ยากจนเกินไปนะ เพราะว่าเรา damage ถึงนะ แล้วเราก็เล่นกัน3คนด้วย แต่ถ้าผู้เล่นมือใหม่ครับ ผมบอกเลยยากมากครับ โดนทั้งเผา โดนทั้ง damage จากบอสนะครับ ก็โคตรจะแรงเลยนะครับ ก็ ผมก็จะแลกในส่วนของ ผู้ปรึกษาต่อเลยนะครับ เนี่ย ผมก็แลกมาแล้วเนี่ย ผมจะแลกผู้ปรึกษาต่อเลยครับ จนครบ 20 เศษนะครับ ก็แล้วแต่ครับว่าเราจะแลกครบไหม ก็ ถามว่าดีไหมผู้ปรึกษาตอนนี้ก็โอเคอยู่นะ เห็นเบสบอกว่าเมตาจีนนะครับ ก็ยังติดอยู่ตัวผู้ปรึกษานะครับ ก็ไม่รู้ว่า จะ nerf ตอนไหนครับ แต่ไม่ nerf มาดีแล้วครับ มันให้มันเก่งแบบนั้นแหละดีแล้ว ก็คลิปนี้ขอจบคลิปเพียงเท่านี้แล้วกันนะครับ ขอบคุณครับ